วีล่า โรเบิร์ต และหัวหน้าของเจ้าพวกนี้ เคแมน ทำไมพวกเขาถึงพยายามฆ่าลิซกันนะ ฉันจะลองถามตรงๆดู มัน เราต้อง ฆ่ามัน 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 ถามไปตรงๆก็บ้าแล้ว ให้ตายเถอะ คนพวกนี้น่ากลัวเกินไปไหมเนี่ย กลับมาในถ้ำนี่อีกแล้ว คนที่ชอบใช้ถ้ำเพื่อการนี้กันเหรอ เอาละ โยนไอ้ขยะนี่ลงไป แบบนี้ก็ไม่รอดแล้ว ในที่สุดก็ตายจริงๆสักที ฆ่าฉันด้วยวิธีเดิมเปี๊ยบ ไม่มีไอเดียอื่นแล้วเหรอ เชี่ยอะไรครับเนี่ย ลิส นี่ ดึงสติแล้วฟังฉันหน่อย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแก หนีออกมาได้ยังไง แต่ดูเหมือนแกอยากจะตายแบบเจ็บปวดสินะ เดี๋ยวก่อนสิเฟ้ยคุยกันก่อน ได้ งั้นยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแก อ้าว เฮ้ย ลิศ อะไรวะ เฮ้ย ไอ้เวรนี่แกใช่ลิศจริงๆหรือเปล่าวะ เฮ้ย พวกมาช่วยตรงนี้หน่อยสิวะ ใจเย็นก่อนได้ไหมเนี่ย ฟังฉันหน่อยสิ เอือ ไอ้เวรลิศไปตายซะไอ้ อ้าว โห ความแข็งแกร่งของฉันนี่มันเพิ่มขึ้น ต้าน damage ได้พอสมควรเลยนะเนี่ย อะไรของแม่งวะเนี่ย แจ่มเลยวีล่าอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นหรอกนะเว้ย แกลืมอะไรไปหรือเปล่า ฉันคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองนี้ และฉันจะจัดการแกให้เละเป็นโจ๊กเฮ้ย บอกว่าให้หยุดไงฟ้า เชี่ย ก็แกคือลิศแน่เหรอ แล้วแต่พวกแกจะให้ฉันเป็นเลย ฉันจะไม่ยอมอ่อนข้อให้หรอกนะ